Dolomite Road Trip EP 4 หลังจากเดินทางมาเกือบ 2 ชั่วโมง ในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะครับ Passo delle Erbe หนึ่งในจุดหมายหลักของผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติ เลือกมาพักผ่อนแบบเรียบง่าย ท่ามกลางเทือกเขาอันสง่างาม และเป็นหนึ่งในจุดที่เงียบสงบที่สุดในเทือกเขาโดโลไมต์มีการผสมผสานระหว่างธรรมชาติอันบริสุทธิ์ วิวทิวทัศน์แบบพาโนรามา และยังคงบรรยากาศดั้งเดิมแบบอัลไพน์ไว้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้เงียบมากๆ ไม่เห็นคนเลยครับ เหมือนหลงมาในเมืองร้างเหมือนกันนะครับ จะว่าไปไม่แน่ใจว่าผมมาถูกที่หรือเปล่า แต่น่าจะถูกแหละทุกคน กิจกรรมหลักๆ ที่คนมักจะทำกันที่นี่ก็จะเป็นเดินป่านะครับ โดยจะมีหลากหลายเส้นทางให้เลือกเดินนะครับ โดยเส้นทางที่ได้รับความนิยมนะครับ จะเป็นการเดินรอบภูเขาเป็นวงกลม ใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมง โดยกระท่อมหลังนี้นะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นในการเดินนะครับ โดยที่เขาให้ระดับความยากของเส้นทางนี้ไว้ที่ระดับกลาง ใครที่ลองเดินมาแล้วแวะมาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนผมน่าจะไม่ได้เดินครับดูจากสภาพแล้ว กลัวหลงมากครับไม่มีมนุษย์เลย นอกจากเดินป่านะครับก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆด้วย อย่างในฤดูหนาวนะครับคนก็มักจะมาเล่นสกี cross country กันครับ มีเส้นทางให้เล่นสกีกว่า 18 กิโลเมตร รวมถึงการ snowshoeing แล้วก็เล่นเลื่อนหิมะครับ ส่วนในฤดูร้อนนะครับก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายมากขึ้น เช่นการปั่นจักรยานภูเขานะครับจะเป็นการปั่นแบบ trail เพื่อไต่ระดับความสูงขึ้นไป เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความท้าทาย รวมถึงกิจกรรมการปีนเขาด้วยครับ ส่วนผมตอนนี้ทำได้แค่ถ่ายวิวครับ รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้ ได้เวลากลับแล้วครับ โดยวันนี้ผมได้ทำการจองที่พักเอาไว้ อยู่ไม่ไกลจากจุดนี้ครับ ขับรถประมาณ 1 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว ที่พักอยู่กลางภูเขาสวยเลยครับ เดี๋ยวมาดูของจริงกันว่าจะสวยเหมือนในรูปหรือเปล่า